You got MTC on the track, man.
PUNNOIZ มา fucker ควยจับไม่ลองตะโกนให้มันได้ลั่นออกไปไกลเพราะแรปของกูนั้นมันไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะฆ่าใคร อาจจะดูสงสัยว่าคนอย่างกูนั้นมันมาแรปได้ยังไง เพราะกูมาทำตามใจไอสัตว์แล้วพวกมึงเป็นควยอะไรฟังกันไว้ เพราะว่ามันคือลามของคนที่ชื่อว่า PN ไอดอลกูเซอร์ป๊อปป้าแต่กูอยากเดือดมันกับ CN กูผ่านอุปสรรคมามาก ต้องมาด้วยความยากที่ลำเค็ญกว่าจะมาถึงทุกๆวันนี้เพราะกูต้องการทำแรปเป็นเรื่องจำเป็นเขียนคีย์บอร์ดอย่าทำเป็นเห่าเพราะแรปของกูมันมีราคาแต่ถ้ามึงยังไม่เข้าใจก็ควรกลับบ้านไปแดกยาพาราและอย่ากระวนกระวายเพราะนี่มันเพิ่งจะ12 บาร์คำด่าของพวกมึงกูไม่สนเพราะกูมองมึงเป็นเศษตาปลาอยากจะรู้แรปเกมเป็นไงให้มึงมานั่งรอดูกูคำวิจารณ์กูจะไม่สนกูจะเอาการกระทำไปตอกหน้ากูรู้ทางที่กูเลือกมาพวกมึงต้องไปหาพรมแดงมาปูให้กูถ้าอยากให้กูดีกว่านี้ไปเรียกพี่น้องของมึงมานั่งดูกูมาที่นี่ไม่เอา16เพราะกูต้องการมาเอาแชมป์ให้พวกตลาดล่างมึงควรจะหลบแล้วควรกลับบ้านไปนั่งรอแว้นด่าแค่นี้อย่าทำเป็นโกรธถ้ามึงป๊อตมึงก็นอนรอแค้นกูจะพูดให้มันจบๆกูมาที่นี่กูต้องการเป็นแชมป์เว้ย